สวัสดีค่ะเพื่อน หิมะตกเดือนปีพ.ศ. 24นะคะพ.ศ. 67ดู โอ้โห เอาอะไรร่วง หนาว ติดลบ หนาวมากจ้ะ หิมะร่วงแล้วจ้าเพื่อนๆดู เป็นรูปหิมะ ติดลบเด้อค่ะเด้อวันนี้ เดือนมกราพ.ศ. 67เนาะค่ะโอ้โหสุดยอด รักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ โอ้ยหนาวหนาวหนาว สวัสดีจ้า วันนี้พามาชมหิมะนะคะ ฝนไม่ตกแล้วแต่หนาว ช่วงคริสต์มาสไม่มีหิมะ ฝนตกแต่ว่า ปีใหม่ หนาว นึกว่าแต่บ่มีแต่เยอรมันปีนี้ <laughs> ปีหน้าปีนี้จ้ะปี67นะคะ หนาวแค่3 นาทีก็หนาวแล้วจ้ะเพื่อน ขอกำลังใจนะจ๊ะเด้อโอ้ยหิมะร่วง หิมะหล่น ถ้าตกหนากว่านี้นะโอ้โหขาว หมุนขึ้นหมุนลงเลย ไม่ต้องดูอะไรมากมายจะดูการหิมะที่เขาลอยตัวมานี่ คือโลก เรานี่มันหมุนตาลปัตรนะหมุนกับลูกศรนะคะเหมือนรถวิ่งย้อนศรนะ กับตาลปัตรนะคะประมาณนั้น ทุกวันนี้อันตราย โลกมันไม่มี แรงดึงดูดแล้วจ้ะ ถ้าไม่มีโลกใบนี้มนุษย์จะไปอยู่ตรงไหนกันเนาะ ปัญหาเกิดมาทำลายธรรมชาติ โอ้ยหนาวเพื่อน4 นาที ก็เย็นเจี๊ยบแล้ว ขอกำลังใจนะคะ นำหิมะมาให้เพื่อนๆทางเมืองไทยดูนะคะให้ลูกให้หลานให้น้องดู <laughs> หนาว โอ้ยขอกำลังแรงใจเห็นไหมเดี๋ยวเขาก็หยุดนิ่ง นิ่งเดี๋ยวบนอื่นกับ หมุน มันแปลกนะ โอ้ยก่อนหนา ตึ๊บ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  เดี๋ยวจะทัก เอาไอ้ได้อันมาทักโครเชต์นะคะทกโครเชต์ รูปหิมะนะคะแต่ว่าไม่ถ่ายคลิปหรือไงค่อยดูก่อน โอ้ยหนาวมือแล้ว โอ้โหข้างบนนั่นแดดออกแต่ว่ามันมืดมีแต่ก้อนเมฆ กำลัง สุดยอดความหนาว โอ้ยหนาว8 นาทีแล้วหนาว8 มกราคม 67เนาะค่ะพ.ศ. 24ปวดข้อมือเด้อค่ะเด้อนี่ปวดข้อมือ ไม่ค่อยได้ทำกินถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู ปวด โอเค หนาวหนาวแล้วหนาวแล้ว พาชมหิมะ ที่หายไปไม่ทำคลิปคือปวดข้อมือนะคะเพื่อนๆที่ไม่ได้ทำคลิปกินทำอะไรเนาะค่ะวันนี้ก็จะพยายามทำกินเนาะค่ะใครดูก่อน กินส้มตำหรือขนมจีนหรือว่าต้มซุปกินกับข้าวทอดไข่น้ำพริก พริกมดกินจ้ะ เดี๋ยวไปร้านพริกแห้งหมดเนาะ โอ้ยหนาวเพื่อน ว่าจะเอาสัก10 นาที โอ้ยไม่ไหวโอ้ยนี่เห็นไหมหิมะ หิมะเข้ามาติดตรงนี้ มองไม่เห็นหรอก <laughs> ความสวยแต่มันเย็น จ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็ Subscribe ให้สาวไทยในเด้อขอบคุณหลายๆ แบ่งปันความหนาวเย็นเนาะค่ะ เย็นมากเนาะค่ะ ขออภัยที่ไม่ออกไปเดินถ่ายคลิปเนาะค่ะ ใจก็อยากถ่ายคลิปแต่ว่าสุขภาพบ่ค่อยดี แต่ก็เดี๋ยวก็จะพยายามออกเดินนิดๆหน่อยๆเนาะ แต่ว่าต้องใส่เสื้อกันหนาวเนาะ แต่ถ้าหิมะตกขาวอย่างนี้ฉันจะกางร่มเนาะค่ะ เพราะว่าหิมะมันละลายกับเสื้อกันหนาวแล้วมันจะเป็นน้ำเย็น ทำให้เราเย็นหนาวกว่าเก่าเนาะค่ะ ประมาณนั้น ก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทายสาวไทยไลฟ์สไตล์นะคะ มาจ้า มาหนาวด้วยกันนะคะ คนทางเมืองไทยเนาะ อาจจะหนาวแต่ไม่หนาวเท่าถึงทางที่ฉันอยู่นะคะ ก็พาเพื่อนๆทุกคนที่อยู่เมืองไทย FC นะคะ มาดูหิมะชมหิมะตกนะคะ ต้อนรับปีใหม่เลย <laughs> หนาวมากจ้าเพื่อนๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด้อ นี่แค่ย่อยๆเนาะค่ะ ประเทศอื่นขาวโพลนครึ่งหน้าแข้ง แต่ว่าเห็นอย่างเงี้ยถึงไม่เยอะแต่หนาวนะจ๊ะ สวยแต่หนาวจับใจ โอเค บายบาย ไปละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดดันๆ ช่วยดันๆให้เด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ไปแล้วนะคะ นี่ ขาวๆโพลนๆ แดดอยู่ตรงนู้น เห็นแต่ก้อนเมฆขาวๆดำๆ เย็นสุดยอด ไปแล้ว ไปผิงไฟแล้ว ไปผิงไฟแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สุดยอด เย็น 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 เย็นสุดๆ นี่นิ่งแล้ว ตอนนี้นิ่ง ตอนนี้ค่อยๆ ถ้าเขาตกบางๆนี่มันก็ค่อยๆขาว ถนนจะลื่น แต่ถ้าเขาตกแบบชิ้นใหญ่ๆ มันจะหนาเนาะค่ะ ประมาณนั้น โอ้ย หนาวเย็นสวยงามตามท้องเรื่อง